วันนี้ผมจะมาลองไมค์ไร้สายของ ดี เจ ไอ นะครับ ตัวนี้ก็คือ DJI mic mini ตัวนี้มันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ ผมก็เลยสั่งมาลองกับอุปกรณ์ภายในบ้านว่าจะใช้กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ผมจะมีมือถือ Android แล้วก็ iPhone และกล้อง Insta สามร้อยหกสิบ x5 นะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าจะเชื่อมต่อและก็ใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเรามาดูภายในกล่อง ตัวนี้เป็นเซตเล็กนะครับ ก็คือจะมีไมค์อย่างเดียวไม่มีตัวรับนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา แปดร้อย กว่าบาท คือรวมส่วนลดอะไรแล้วนะครับ บางคนซื้อได้ถูกกว่านี้อีกนะครับ ภายในกล่องเขาก็จะให้เป็นถุงมาแบบนี้นะครับ ก็สะดวกในการเก็บอุปกรณ์เฉพาะตัวไมค์นะครับ ก็จะไม่ไปรกในกระเป๋า ถ้าเรามีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ กระเป๋าตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับ มีตัวกันลมให้สองตัว ก็จะมีสีดำล้วน แล้วก็สีดำกับสีเทานะครับ ถ้าเรามีเสื้อดำนะครับ เราก็ใส่สีดำล้วน อันนี้ก็จะกลมกลืนกับชุดเรานะครับ ดีเหมือนกันครับ เขาให้มาสองแบบ ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ ก็ความยาวก็ไม่ค่อยเยอะ เราชาร์จกับสายชาร์จมือถือก็ได้นะ ต่อมาเป็นแท่นชาร์จนะครับ ก็จะเป็นแท่นชาร์จวางชาร์จนะครับ เป็น Type C เราต้องชาร์จผ่านแท่นชาร์จอย่างเดียวนะครับ ในตัวไมค์ไม่มี Type C อย่างต่อมาก็จะเป็นไมค์นะครับ พร้อมกับแม่เหล็กด้านหลัง แม่เหล็กตัวนี้คือติดแน่นมากนะครับ ผมลองแล้ว เนี่ย ดูแรงในการดูดเนี่ย ติดแรงมากนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไมค์หลุดหายนะ เวลาชาร์จเราก็จะวางลงไปแบบนี้นะ ในตัวแท่นชาร์จก็จะมีแม่เหล็กด้วย น่าจะเป็นแม่เหล็กในตัวไมค์นะครับ เนี่ย ชาร์จเต็มเร็วด้วยนะครับ ผมลองชาร์จแล้วก็ชาร์จเต็มเร็วนะครับ แป๊บเดียวเต็ม ใช้งานต่อได้ อุปกรณ์ภายในกระเป๋าก็มีเท่านี้นะครับ ตัวไมค์ก็ถือว่าเป็นไมค์มินิ อย่างที่เขาว่านะครับ ก็เป็นไมค์ตัวเล็กเลย อ่ะ เดี๋ยวผมหนีบให้ดูเนี่ย หรือว่าจะติดกับแม่เหล็กอ่ะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเล็กนะครับ ก็สมกับคำว่าเป็นมินินะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองกับตัวกันลมให้ดู ตัวที่เป็นแง่งยาวอย่างเงี้ยนะ เราเอาไปข้างในนะครับ เนี่ย เอาเข้ามาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วมันแน่นมากนะ ถ้าเราจะ ออกคือถ้าถ้าเรางัดอย่างเงี้ยมันมันไม่ออกนะ งัดจากข้างหน้าอย่างเงี้ย เวลาเราจะแกะต้องงัดจากข้างหลังเนี่ย ตรงแง่งสองแง่งเนี่ยนะครับ ออก เนี่ย อ่ะ แบบนี้นะ เวลาเราใส่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหนีบนะ หนีบแบบนี้ นะ เป็นไงบ้างครับ ก็ถือว่าเล็กอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างกล่องนะครับ สเปคตัวนี้ก็จะบอกว่าน้ำหนักเบานะครับ แค่สิบกรัม แล้วก็ให้เสียงคุณภาพสูง แบตเตอรี่ใช้งานได้แปดชั่วโมงครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กล้องของ ดี เจ ไอ นะครับ ง่ายแล้วก็ได้คุณภาพเสียงสูงนะครับ ผ่านบลูทูธนะ ต่อมาก็ การลดเสียงรบกวนได้สองระดับก็คือ หนึ่ง ก็แบบไม่ตัดเสียงรบกวนเลย อย่างที่สองก็ตัดเสียงรบกวนนะครับ อย่างสุดท้ายตัวนี้ก็คือเป็นการลิมิตเสียง ก็คือ อาจจะทำให้เสียงไม่แตกนะครับ เวลาเราไปเจอเสียงดังๆ สเปคนี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ และเป็นไมค์ของ ดี เจ ไอ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็เลือกใช้ของ ดี เจ ไอ เพราะงั้นคุณภาพของเสียงเราก็หายห่วง เดี๋ยวเราจะมาทดลองเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สามอย่างที่ผมมีตอนนี้ว่าเราจะใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อมาทำคอนเทนต์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าร้านที่ผมซื้อก็ถือว่าได้ราคาถูกสุดแล้วก็ส่งจากประเทศไทยด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ผมแนะนำให้เชื่อมต่อกับมือถือก่อน เพื่อที่จะไปตั้งค่าให้เราสามารถกดปุ่ม เพื่อที่จะเลือกว่าจะให้ตัดเสียงรบกวนหรือ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อเลยแบบไม่ได้เข้าไปตั้งค่าในแอป ก็คือมันจะในโหมดตัดเสียงรบกวนให้เราเลยและเราไม่สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ อย่างแรกเราก็มาโหลดแอป ดี เจ ไอ เป็นของ Apple จะมีแอปของ ดี เจ ไอ อยู่ใน App Store อยู่แล้วนะครับ สามารถ กดดาวน์โหลดใน App Store ได้นะครับ ส่วน Android ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมใช้งานเมื่อก่อนจะต้องไปดาวน์โหลดใน Google มาอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เราก็มากดปุ่มเปิดปิดที่ตัวไมค์ค้างไว้นะครับ ให้มีไฟกระพริบสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นกดปุ่มโซ่ตัวนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ ให้ไฟกระพริบสลับกันสีเขียวกับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดบลูทูธในมือถือเรา กดเข้าไปตั้งค่าบลูทูธเพื่อค้นหา ตัวไมค์ ดี เจ ไอ ตัวนี้นะครับ เนี่ย จากนั้นเรากดเชื่อมต่อนะครับเนี่ย DJI mic mini เมื่อเรากดเชื่อมต่อเสร็จเราเข้าไปที่แอปของ ดี เจ ไอ นะครับ ตัวนี้ จากนั้นมันจะขึ้นมาให้เราเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อไป เวลาเราเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ย มันจะขึ้นไฟสถานะสีเหลืองแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินฝั่งหนึ่ง แบบนี้คือเราเปิดตัวตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อกับแอป ครั้งแรกนะครับ มันจะกดปิดอันนี้ไม่ได้เนี่ย ถ้าเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ในการตั้งค่านะครับ ในแอปมันจะมีให้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หลังไม่ได้เชื่อมต่อ สิบห้า นาที แล้วก็มี กดปุ่ม ปิดเปิดเพื่อตัดเสียงรบกวนตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ไฟ แอล อี ดี ของไมค์เราจะ สามารถเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ เนี่ยปิดไปแล้ว แต่ว่าเราก็เปิดไว้ทุกปุ่มนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตก็เข้ามาอัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์ในเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ เข้ามาตรงนี้มันจะมีขึ้นให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เมื่อ เราเชื่อมต่อผ่านแอปได้นะครับ คราวนี้ เวลาเราจะเลือก เปิดหรือปิดตัดเสียงรบกวน สามารถกดที่ปุ่มเปิดปิดได้เลยนะครับ ครั้งหนึ่ง เนี่ยครั้งหนึ่งตัวนี้จะเป็นโหมดแบบไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเรากดให้ไฟสีเหลืองขึ้นก็จะอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ คือเราเชื่อมต่อแค่ครั้งแรกนะครับ เชื่อมต่อแอปครั้งแรก จากนั้นไม่ว่าเราจะไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องไหนหรือเราจะสามารถกด เปิดปิดตัวตัดเสียงรบกวนได้นะครับ ขอแค่ครั้งแรกให้เราเข้าเชื่อมต่อแอปก่อนแค่นี้นะครับ และหลังจากที่ผมทดลองมาทั้งหมดนะครับสำหรับมือถือนะ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ก็จะเป็น iOS เวอร์ชัน สิบแปดจุดห้า ผมทดลองแล้วนะครับ สำหรับแอป YouTube TikTok จะสามารถไลฟ์สดแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ส่วน Facebook เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ บางครั้งได้บางครั้งไม่ได้ ก็เอาให้ชัวร์ก็คือไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้ได้ก็แค่สองแอปนะครับ YouTube กับ TikTok เวลาไลฟ์สด ถ้าใครจะไปทำคอนเทนต์ไลฟ์สดนะครับใน TikTok กับ YouTube ใช้ได้นะครับ ส่วนในการบันทึกวิดีโอ ถ้าวิดีโอของกล้องแบบนี้ มันจะใช้เสียงของตัวมือถือเองนะครับ ถ้าเราจะใช้เสียงจากไมค์ของ ดี เจ ไอ จะต้องโหลดแอปเพิ่ม อย่างโหลด คือแอปมันมีหลายแอปนะครับ เวลาเราเข้ามาที่ App Store ก็ผมพิมพ์ค้นหาคำว่าถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่มันจะสามารถตั้งค่าตัวไมค์ได้นะครับ คือตั้งค่า Audio ได้อย่างตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรูปไมค์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กล้องที่มันออกไปแนวโปรโปรนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอย่างเงี้ยแท็ก ตัวนี้ก็จะมีแท็กของแล้วก็เป็นรูปไมค์ต้องโหลดพวกแอปพวกนี้เข้ามานะครับ ถึงจะสามารถใช้งานการถ่ายวิดีโอแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้ไปด้วย แต่ว่าเราก็จะใช้พวกฟังก์ชันของ iPhone ไม่ได้นะครับ บางฟังก์ชันก็คืออย่างถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์ แล้วก็เราจะได้แบบหน้าชัดหลังเบลอเหมือนภาพยนตร์ อันนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เมื่อเรามาถ่ายผ่านแอปพวกนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างแอปหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย มันจะมีรูปไมค์ขึ้นมาให้เราเลือกอย่างเงี้ยนะครับ เลือกว่าจะเป็นไมค์ของ iPhone หรือว่าเป็นไมค์บลูทูธอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องโหลดแอปเพิ่มแบบนี้ถึงจะถ่ายวิดีโอแบบใช้กับร่วมกับไมค์ตัวนี้ได้นะครับ อย่างเงี้ยตัวนี้ด้านบนนี้จะเป็นแถบวิ่งของเสียงไมค์นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเลือกเป็นไมค์ของ ดี เจ ไอ นะครับ เวลาเคาะ เวลาเคาะที่ตัวไมค์ก็จะมีแสงวิ่งขึ้นมานะครับ เนี่ยมือถือ iPhone ก็จะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นถ่ายวิดีโอภายนอกต้องโหลดแอปถ่ายวิดีโอภายนอกเข้ามาถึงจะใช้กับไมค์ตัวนี้ได้ ส่วนแอปก็จะใช้ได้ YouTube กับ TikTok นะครับ ไว้ไลฟ์สดก็ใช้กับไมค์ตัวนี้ได้เลย ส่วนมือถือ Android ผมลองแล้ว ผมลองแล้วนะครับ มือถือ Android คือตัดไปได้เลย ใช้ไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่ว่าจะ YouTube Facebook TikTok หรือหาโหลดแอปภายนอกมาถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Poco นะครับ เอ็ม ห้า เอส ก็คือเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ราคาประมาณ สี่ห้าพัน บาท ใช้ไม่ได้เลยครับ ส่วน iPhone ก็ตามนี้ ต่อมาเชื่อมต่อไมค์ DJI mic mini กับกล้อง Insta สามหกศูนย์ x ห้า นะครับ อันดับแรกก็เหมือนเดิมเปิดเครื่อง กดปุ่มค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มรูปโซ่นี้นะครับ ค้างไว้เหมือนกัน ไฟสลับสีเขียวกับน้ำเงินแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องตัวกล้อง แล้วก็สไลด์ลงไปที่การตั้งค่าบลูทูธนะครับ แล้วก็ชุดหูฟังบลูทูธไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะค้นหา DJI mic mini ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเชื่อมต่อ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ มันจะถามว่าจะให้เสียงแบบแท็กคู่หรือไม่
การบันทึกเสียงแบบแทร็กคู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการบันทึกเสียงของไมค์บลูทูธพร้อมกับไมค์ของกล้องไปพร้อมๆกันนะครับ และเรายังสามารถไปตัดต่อเลือกเสียงได้ในแอปของกล้องนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ อย่างไมค์บลูทูธตัวนี้มันจะตัดเสียงรบกวนเนาะ เวลาเราอยากได้เสียงของบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ไปใช้เสียงของกล้องได้อีกทีหนึ่งนะครับ และเสียงของกล้องตรงนี้จะมีการตั้งค่าว่าจะให้ตัดเสียงรบกวนมากหรือน้อย หรือไม่ตัดเสียงรบกวนก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆ และส่วนตัวผมผมก็จะเปิดไว้นะครับ
เนี่ยแค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้นะครับ คือผมลองแล้วว่าไมค์ DJI mic mini กับ Insta สามหกศูนย์ สามารถเชื่อมต่อใช้งานกันได้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นแถบไมค์เสียงไมค์ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูปไมโครโฟนในการเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะเคาะไมค์ให้ดูนะครับ เนี่ยก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวนี้เมื่อเราเชื่อมต่อแล้ว ไม่สามารถที่จะเลือกว่าจะตัดเสียงรบกวนหรือไม่นะครับ ปกติเราจะกดปุ่มเปิดปิดหนึ่งครั้งเพื่อ เปิดหรือปิดการตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ จะอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนอย่างเดียว สำหรับกล้อง Insta สามหกศูนย์ นะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ใช้งานได้ และตอนนี้ก็จะเป็นการทดสอบเสียงของ DJI mic mini นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับกล้อง iPhone แล้วก็ใช้แอปนะครับในการบันทึก ตัวนี้จะเป็นการบันทึกเสียงแบบไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองหนีบไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ใช้ไมค์แบบไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้จะมีเสียงของตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขยับ ผ้าให้ฟังกันนะครับ ตัดเสียงรบกวน หนึ่งครั้ง ตอนนี้ตัดเสียงรบกวนนะครับ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ ตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะทดลองเปิดพัดลมนะครับ จะมีพัดลมหนึ่งตัวตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้เอาแบบ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ เปิดเกียร์สาม ตอนนี้ก็จะมีลมแล้วก็เสียงพัดลม เสียงลม แล้วก็ เสียงของผ้านะครับอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวผมลองตัดเสียงรบกวน ตอนนี้ตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวกันลมดู ตอนนี้เสียงที่ได้ยินตอนนี้ครับ คือเสียงที่ อยู่ในโหมดการตัดเสียงรบกวนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปโหมดไม่ตัดเสียงรบกวน แต่ว่าใส่ตัว ฟิลเตอร์กันลมอ่ะ แล้วหนึ่งสองสามตอนนี้โดนลมนะครับพัดลมเกียร์สาม เดี๋ยวผมจะใส่ตัว กันลมเข้าไป ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ใส่กันลมนะครับ หน้าปะทะลมนะครับ ก็เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมเพิ่มในการตัดเสียงรบกวนเข้าไปด้วยครับ อ่ะตอนนี้มีฟิลเตอร์กันลม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็ทดลองเสียงคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทุกคนลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่า เจ้า DJI mic mini ตัวนี้นะครับ เหมาะกับทุกคนหรือไม่ ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมได้นะครับ ต่อไปถ้าผมจะใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ผมก็จะใช้กับไมค์ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ ผมแชร์ลิงก์ร้านสั่งซื้อ แล้วก็ส่งจากประเทศไทยได้ร้านราคาถูกที่สุดนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ